นี่ครับวัดหาดบุงกระบือครับผม มา ตกลงว่าไงดันไหม มาแล้ว มาแล้วเอกมาแล้ววะ บกเลย บกตลง <laughs> ไปเร็วเร็ว เร็วดิ เข็นเข้าไป ว้า ตะเลือเอาลือ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับวันนี้โรงงานให้ ลุงเต้หน่อยลุงตุ๋ยกข85ครับเหมือนของผมเลยอายุ101วันของผมอะเกี่ยวไปที่110หนุนมันเกินดีไปหน่อยแต่ยังว่าผมขายข้าวพันอะ อันนี้เขาขายโรงสีกำลังเกี่ยวน้ำหนักดีแน่นอนครับเพื่อนตึก เชื่อผมเนี่ยอย่างเงี้ย มีให้ติดเกี่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆได้น้ำหนักดีของผมเกี่ยวเป็นข้าวแห้งเลยครับ สวยจัด ตาลือจัดให้ ขวัญใจน้องเมีย ไหลดีจัดครับ ครับการคณะอันสุดท้ายแล้วฮะนู่นด้านหลังเห็นอะไรไหมครับฝน มืดมาแล้วแล้วลงสีก็โอ้โห ลีลาจัด รถปิกอัพไปนี่กว่าจะได้ลงกว่าจะได้เทอ่ะใกล้ๆเลยนะจากวัดหาดไปไพบูลย์นี่เป็นชั่วโมง ฝนก็จะมา นู่นน่ะ รอบนี้ก็น่าจะเต็มแล้วน่าจะโผล่ นี่ครับเต็มครับจอดรอรถลากครับผม ไอ้รถลากก็รีบเกรงใจรถเกี่ยวจะตาย โอ้โห ของแบบนี้เขาก็รีบเต็มที่ไม่เคยช้าขนาดนี้นะไพบูลย์เนี่ย2-3 วันมาเนี่ย สุดยอดเลย โอ้โห มีท่าเดียวด้วยครับ เสียพันกลับไปแล้วถ้าเสียพันอยู่แล้วสบายเลยไวจัด เนี่ยถ้าเสียพันอยู่เดี๋ยวไงหลังพุ่มไม้ไปเนี่ยวัดหาดอยู่ตรงนี้เองเนี่ยใกล้ๆเลยครับเนี่ย แล้วดูสินะ โอ้โห บึกเลย อ่ะรถลากมาใส่ที่โอเกี่ยวขาไว้นะครับของเพื่อนอยู่ นู่น ขาวกุมาแล้วโดนฝุ่นกัดบึ้มบึ้มบึ้มนู่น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 เรียบร้อยเจ๊งไอ้จุกวันนี้ พอลงสีนะครับ ไม่ได้พอใครไม่ได้พอรถลากช้ารถลากก็ไปไว พอโทรรถลากก็เกรงใจเราแต่ไม่เป็นไรหรอกแต่คือบางทีแหม โอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยขอบ่นเลยวันนี้ไม่ไหวบางที มันทำงานไม่ตรงสเปคกับเราซะแล้วลงเสีย เรานี่ไม่มีคำว่าลีลาลุยก็คือลุยให้มันจบจบบางทีคุณซื้อคุณก็ตีราคาตีตีตีคุณจัดตารางไม่ดีเดี๋ยวลดลงลดลากอะไรอย่างเงี้ย หาคนโบกมาให้เขาดิรถเยอะๆนี่ไม่มีอ่ะปล่อยให้แบบ เขาแบบตามยถากรรมอ่ะไอ้นู่นแทรกคิ้วก็มั่งไอ้นี่แทรกคิ้วมั่ง โอ้โหลงทุนลงสีเบลเลอร์เวลาจ้างคนเขามายืนโบกรถหน่อยจัดคิวเขาสิอะไรมันจะได้ไวขึ้นกิโลก็มีตั้ง2ตัว โอ้ ลงเม็ดมาแล้วเรียบร้อยไม่เสร็จ ไม่ทันนักไอ้ตรงนี้อาจจะทัน เนี่ยไม่ทันเพราะใครเพราะลงสี
เออ หายอ่ะ
<laughs> ลีลาจัด
อะไรใต้อ่ะ
<laughs>
ยกยังยกดา3 ตัวนะ
รถลาก3 คันนะ เที่ยวนี้เกือบ2 ชั่วโมงอะจับไปอะ ไม่ไหวจัด ลงเม็ดมาแล้วเนี่ยลุงก็นาขาวปูมาแล้วนะ ร้อยแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เราแปลงนี้ก่อนแปลงของ เต้นี่เราคงจะไม่เสร็จอะคงจะได้อุ้มเดียวอะ เฮ้ยหุบท่อไปเกี่ยวกันเอาให้เสร็จเจ้านี้ ไม่ต้องเทหมดละ โดนหมาแล้วอีกกี่ร้อยอะ200ไปเลย 2 รอยครับอย่างน้อยเอาให้เสร็จสักเจ้ายังไม่ทันเปียก แต่มันยังเป็นต้องเทหมด บางทีเราฝนมาเรากะข้าวอีก2 รอยอย่างเงี้ยเมื่อกี้โอยังอ่านงานไม่ได้นะ บางทีเรารู้เอาข้าวขึ้นอุ้มไว้ก่อนมันไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวมันอยู่บนต้นตรงนี้ ไป ขอหน่อยนะเพื่อนอยู่เอ้ย ยื้อไว้ก่อน เอาแดดก็ออกฝนก็จะตกดันไปทางนู้นอย่ามาทางนี้โอ้โหขาวโพลนมองไม่เห็นต้นไม้เลยครับ ข้าวก็ดี ฝนก็มืดตึ๊บมาเลยครับมืดเลยมืดแบบมืดดำเลยนะครับเนี่ย โอ้ มัน3 รอยนี่หว่า3 รอยยาวยื้อไว้ก่อนอีกอึดใจพระพุทธ สุกเลยแหละโอ้ นะครับอีกรอยครึ่งรอยครึ่ง แบ่งครึ่งไปอมไปงี้อีกอมไปเยอะๆอมไปเยอะๆอมไปเยอะๆเลย เพราะส่วนที่เปียกก็ได้เหลือน้อย แข่งกับฟ้ากับฝน โน่นครับมีสายลุงด้วยอุ้ยนิ้วด้วนไหมเนี่ยต้องแย่ตูดก่อน เราจะได้ครับอีกรอยเดียวเสร็จ อยู่แล้ว โอเค รอยสุดท้ายครับไม่ทันเปียกครับเพื่อนๆ สายลุงก็มา สายลุงสวยจัดครับ เดี๋ยวเพื่อนระดับต้องแหกพระเต็นท์ปล่อยข้าวกันเลยนะครับ ยังดีของเพื่อนยูเสร็จอะคือจบนู่น โอ้ ขาวโพลนเลย <laughs> รถเยอะป่ะ
โอ้ที่ผายทั้งพ่วงทั้งเหี้ยอะไรเต็มไปหมด
<laughs> จะพูดเยอะ
เหี้ย
มึงไปเป็นชั่วโมงเลยนะ ไอ้จ๊อบนี่เกือบ2 ชั่วโมง ราคาล่ะ 6,300เฮ้อราคานี้แหละ โอเคทำงานใส่ผลกันเลยครับ โอ้ฟ้าร้อง โอเคเรียบร้อย นู่นฮะนู่น อาจารย์เอกอาจารย์เลยอยู่นู่น หลังเทเลอร์ โอ้ นี่ครับเรียบร้อยดีครับ เอาโชเดะไป โจะโจะ โอ้ นี่นะครับ มาพอรถมันลื่นๆคล่องๆมันก็ต้องมีอย่างอื่นติดขัดนะครับ เอ้ย เอานี่รถก็มาส่งของเลยฮะส่งทรายทำถนนกันด้านใน เอา ทำไงได้อะไม่รอก็ต้องรอเนาะก็ไม่มีที่ใส่อะ เอา โอ้เละเลยครับเปียก เห็นเปล่า ฝนตกหนักมากครับพี่ เดี๋ยวโอไปเก็บก่อนนะครับ อ้าวทำอะไรกันแล้วสองคนนั้นน่ะ <laughs> จะได้อยู่ตะลือครับผม ไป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  โอ้ฝนตกแรงมาก นี่ครับ ไฮโลล่าไปหมดเลยครับผม คลิปนี้ชุ่มฉ่ำเลยครับ โอ้ย เนี่ยนะฮะเนี่ย <laughs> ชีวิตเราเกี่ยวเป็นอย่างเงี้ย บอกแล้วหน้าฝนเนี่ยเปล่ามันลีลาไม่ได้นะ บางทีเราน่าจะบางทีมันก็อย่างว่าพอเราไม่ได้ติดขัดอะไรมันก็ไปช้าไอ้ตรงอื่นน่ะ มันก็ไม่มีใครอยากให้ช้าหรอก คนที่เสียอารมณ์ที่สุดก็คือเจ้าของนา <laughs> ผมก็ชิวๆอยู่แล้วล่ะ ไม่ได้อะไรหรอก แต่ก็ไม่ รอจนแบบ เหงือกแห้งอะครับ ขนาดอมอยู่ในปากแล้วยังแห้งอะคิดดูแล้วกัน ไหนวันหัด สวยไหม ไปขึ้นสะพานแล้ว นี่ครับไปน้ำนั่น โอเคครับ เห็นไหมหน้าโออ่ะโอ้ฝนตกแรงมากครับ ค่อยๆหยอดอันตราย หลังผมก็แชร์แบบหมดแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้เราย้อนกลับมาดูตะลือเนี่ยฝนหยุดตกพอดี เสร็จพอดีครับ เลยถอยเลย จัดเอกเปียก โอ้ย ป่วยทีครับงานนี้ โอเคครับเมื่อคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะนี่ไม่เสร็จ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  อุ้มเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตก โอ้โหน้ำออกจากปากลืมเลยครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามการชนะบาซิส X1 แฟนเพจด้วยนะครับ จัดไป นี่เอกเดี๋ยวโบกกันนะตลกมาโบกให้ดันสะพานแรงๆหน่อย รู้เรื่องนะเพื่อนโอ้ยดูดิ
เดี๋ยวกูจะบอกไอ้น้องตลกมีกิ๊ก
มีจริงเหรอวะ
ไม่รู้กูเครื่องเมื่อวานแล้วโทรไม่ติด
รอ
เครื่องตาย
นี่ครับบนหาดบุงกระบือครับผม มา ตกลงว่าไงดันไหม มาแล้ว มาแล้วเอกมาแล้ววะ โบกเลย โบกตลก <laughs> ไปเร็วเร็ว เร็วดิ เออ เขียนเข้าไป <laughs> ว้า ตะเลือเอาลือ